สวัสดีครับ วันนี้ผมพาชม Isuzu MU-X ครับ เป็นชุดฟังในรถและนอกรถนะครับ เริ่มต้นระบบด้วย ดี เอส พี Rebec สิบสอง Channel ครับ ตัวนี้เป็นตัว control นะครับ ประตูหน้า เสียงกลาง แปด นิ้ว จี เจ ครับ ภายในเรา damp สองชั้น นอกใน spacer ไม่อัดแท้ สายไฟสายลำโพงเราเดินใหม่หมดครับ เสียงแหลม Ground Zero ครับ ติดตั้งตำแหน่งหูช้าง ฟังได้ดีทั้งในและนอกรถครับ สังเกตมุมกระจายเสียงฮะ เวลาเราเปิดประตูออกมา มันก็จะยิงออกไปท้ายรถนะครับ เวลาเราปิดประตู เราก็จะอยู่ตำแหน่งหูเหมือนกันครับ เสียงดีกว่ามากครับ เสียงดีกว่าติดตั้งต่ำๆแบบนี้ฮะ เช่นเดียวกับประตูหลังครับ นี่ครับ เสียงแหลม Ground Zero ปรับมุม angle ให้ฟังได้ดีทั้งนอกรถและในรถนะครับ มาชมชุด sub ครับ เป็น sub สิบ นิ้วนะครับ Ground Zero ติดตั้งที่ตู้ไฟเบอร์ครับ ตรงรุ่น MU-X เลย อ๋อ คันนี้มีลำโพงแถวสามด้วยนะครับ คันนี้ลูกค้าติดมาแล้วนะครับ จะมีลำโพงตำแหน่งเดิมอยู่ แต่ลูกค้าอยากให้แก้ทำงาน sound ใหม่ครับ แล้วก็เปลี่ยนลำโพง ตรงนี้เป็นช่องเก็บของท้ายรถครับ ดีไซน์พิเศษ นี่ครับ เดี๋ยวผมพาฟังเพลงนะครับ เป็นเพลง เปิดเพลงจาก iPhone ครับ ยิงเข้าไปที่ ดี เอส พี
Maybe I'm a dreamer. Maybe I'm a fool for you, but I think I'm a believer. I believe in something.
สังเกตทิศทางของเสียงแหลมนะครับ ยิงออกมาท้ายรถแบบนี้ฮะ
But maybe I will tell the truth. I think we gotta hold on. And I hope it's not too late for us to change. Will I see your face somewhere in a better place?
Maybe I'm a dreamer. Maybe I'm a fool for you. But I think I'm a believer. I believe in something new. Maybe I'm a liar. And maybe I will tell the truth. I think we gotta hold on. And I hope it's not too late for us to change. Will I see your face somewhere in a better place?
สนใจงานติดตั้งที่เน้น เสียงดี สวยงามเรียบหรู เชิญครับ chainatsound จังหวัดชัยนาท ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เจ็ด ห้า เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ ก๊อตครับ สวัสดีครับ